สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาเล่นกับเราเนาะก็สามารถ add ได้มาตามชื่อนี้เลย เข้ามา add กดติดตามกันได้นะทุกคน โอเค เราไปเริ่มชมคลิปหลักกันได้เลยวู้ฮู้
ก่อนที่เราจะไปเริ่มชมคลิปหลักกันเนาะเราก็จะพามาแจกโค้ดกันก่อนนั่นเองนะ โอเค เราไปเริ่มชมคลิปกันดีกว่าเนาะว่าโค้ดนี้มันจะได้กี่ gems นั่นเองเนาะสำหรับในคลิปนี้ก็จะมีแค่โค้ดเดียวเท่านั้นเนาะเพราะว่าโค้ดนี้เพิ่งจะเข้ามาตอนแปดโมงเช้านี้เองเป็นเวลาที่เรากำลังอัดพอดีเลยเนาะโอเคสำหรับโค้ดก็นี่เลย อีกรอบนะทุกคน Road to สองร้อย Cool ก็จะได้ gems มา หนึ่งร้อยห้าสิบ gems นั่นเอง อันนี้คือเขาเพิ่งอัปเดตมาเป็นโค้ดใหม่ล่าสุดแน่นอนทุกคนรีบเข้ามาใส่กันด้วยเนาะโอเค ต่อไปเราไปเริ่มชมคลิปหลักกันได้เลยนะ ว่าเขาได้ทำการอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างนะ เดี๋ยวก็ขอสวัสดีชาวบ้านพาทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยเนาะวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox ใน Map All Star Tower Defense กันนั่นเองทุกคนวู้ก็นะทุกคนเขาได้ทำการอัปเดตเกมนี้แล้วเนาะก็ All Star Tower Defense เขาเพิ่งอัปเดตตอนแปดโมงเช้านี้ก็เป็นเวลาที่เรากำลังอัดคลิปนั่นเอง ตอนนี้ก็เวลาแปดโมงยี่สิบสี่เนาะอ่าเดี๋ยวจะขึ้นรูปภาพให้ดูนะว่าเขาได้ทำการอัปเดตอะไรบ้างเนาะนี่เลย อัปเดต Presents Openable ไฟว์ star โฟร์ star แล้วก็ โฟร์ star นั่นเอง โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูเนาะว่ากล่องของขวัญเนี่ยมันจะให้ตัวอะไรเนาะ อันนี้คือ เดี๋ยวค่อยไปดูกันว่าตัวไหนสี่ดาวตัวไหนห้าดาว เอฟ ที Mission มีเอ่อ Mount Task เหรอ น่าจะมีตัวใหม่ใช่ไหม Defeat Dark Magician เฮ้ย เอาว่ะเดี๋ยวค่อยพาไปดูเนาะสำหรับตรงนี้นั่นเอง แล้วก็ Others Normal Lobby Team is back December Team ก็คือทีมแบบกลับมาเป็นปกติแล้วเนาะตอนคริสต์มาสได้ทำการหายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ people who make it on the infinite mode leaderboard will get วัน เค gems and exclusive unit after timer ends ก็สำหรับคนที่ติดอยู่ในหน้า leaderboard เนาะสำหรับคนที่เล่น infinite mode เนี่ย ก็จะได้ gems ไป หนึ่งพัน เพชร แล้วก็ตัว unit แบบ exclusive เลยเมื่อเอ่อเวลามันหมดนั่นเองเนาะ แล้วก็เจ้าโบลี่ก็น่าจะ damage อืม เพิ่มขึ้นหรือเปล่า หนึ่งจุดหนึ่งจุดแปดหรอ อันนี้ไม่มั่นใจว่ะทุกคน อ่า เพราะว่าเราก็ยังเดี๋ยวขอดูนะแต่มันเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะไม่มั่นใจว่ะทุกคน แต่เราต้องลองไปดูกันทีหลังเนาะสำหรับในส่วนของโบลี่ อันนี้ก็คือ last update นั่นเอง โอเค ในส่วนของเกมก็จะมีประมาณนี้นะทุกคน โอเคนะทุกคน คราวนี้เราจะมาดูในส่วนของอัปเดตต่างๆนะ โอเค อันแรกเลยที่เราจะพามาดูก็คือ ในส่วนของกล่องของขวัญนั่นเองทุกคน นี่เลยกล่องของขวัญเดี๋ยวเราจะลองดูนะว่ามันจะมีอะไรเนาะ กล่องของขวัญอันแรก Christmas gift อันแรกเนาะ โอเค Shirtless Magician โอเค เราก็จะได้มาเป็นเจ้าเกรย์จริงๆด้วยนะ ขออนุญาตทำการแคปก่อน โอเค เรียบร้อย ต่อไป กล่องของขวัญกล่องที่สองเนาะ Christmas Gift สอง นั่นเอง ก็จะได้ Marks Ice ก็จะเป็นเจ้าฮากุนั่นเองนะ ขอแคปก่อนเนาะ โอเค ส่วนตัวสุดท้ายก็น่าจะเป็นเจ้าตัวนี้แน่นอน อ่านะ หรือเปล่า แต่เราต้องมาดูเนาะเป็นร่างอะไร สำหรับ Christmas Gift สาม นั่นเองทุกคน โคเวกุ โอ้โห ชื่ออย่างนี้ อย่างนี้ อื้อ เรียบร้อย โอ้โห สุดยอดจริงๆว่ะทุกคน โอ้โห สุดยอด The best ว่ะ เดี๋ยวขอลองดูค่า stat มันก่อนดีกว่า สำหรับเจ้าตัวเกรย์อยู่ในนี้โอเค สำหรับเจ้าเกรย์เนาะ Shirtless Magician ค่าโจมตีต่อวิอยู่ที่ ห้า ค่า range อยู่ที่ สิบห้า damage อยู่ที่ สามสิบห้า นั่นเอง ค่าเริ่มต้นเนาะ ส่วนเจ้าฮาคุนี่ Mask Ice เนาะ ชื่อในเกม ค่าโจมตีต่อวิอยู่ที่ ห้า นั่นเอง ค่า range อยู่ที่ สิบเอ็ด เนาะ damage อยู่ที่ สามสิบห้า และตัวที่ The best ที่สุดนั่นเองก็คือเจ้าโคเวกุหรือโกจิต้านั่นเองเนาะ เป็นร่างหัวดำนั่นเองก็ ก็ค่าโจมตีต่อวิจะอยู่ที่ หกจุดห้า ค่า range อยู่ที่ หกสิบ damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ นั่นเองทุกคน เอ้ย เดี๋ยวเราจะลองไปทดสอบเจ้า สาม ตัวนี้ดูนะว่ามันจะ โอ พี ขนาดไหนทุกคน โอเค เราไปเริ่มชมคลิปกันได้เลยเบฟแรกเดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวเจ้าเกรย์ก่อนดีกว่า โอเค เกรย์โจมตีวงประมาณนี้เนาะ วางไปตรงนี้ละกัน เปิดกันยังยัง โอเค ขอดูหน่อย ถ้าโจมตีเป็นไง เฮ้ย ปล่อยค้อนออกมานั่นเองนะ เป็น skill ของเจ้าเกรย์นั่นเอง สวยเฮ้ย skill สวย มันแบบออร่ามากอะ เงินขั้นต่ำในการวางเจ้าเกรย์ต่อหนึ่งตัวเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เนาะ โอเค เป็นค่า เอ โอ อี ซะด้วยนะ อัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงิน สี่ร้อย ในการอัพนั่นเองเนาะ ค่า range จะเพิ่มไปอีก สาม ค่าโจมตีต่อวิไม่เพิ่ม แล้วก็เพิ่ม damage ไปอีก ยี่สิบ damage นั่นเอง เดี๋ยวเราทำการอัพก่อนเนาะ โอเค น่าจะอัพได้ถึง สาม ขั้นนั่นเองนะ อันนี้แค่เลเวลแรกเนาะ อัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงิน เจ็ดร้อยห้าสิบ ในการอัพ เพิ่มค่า range ไปอีก สาม ค่าโจมตีต่อวิก็อยู่ที่ ห้า เท่าเดิมเนาะ แล้วก็บวก damage ไปอีก ยี่สิบหก damage นั่นเอง ก็ถือว่าน่าจะโอเคเนาะ อ่า วงกว้างขึ้น โอเคนะทุกคน เดี๋ยวขอทำการเก็บตังค์สักครู่หนึ่งเนาะ โอเค ไม่เป็นไร ช่างมัน หลุดไปตัวหนึ่งเนาะ โอเค เราก็น่าจะปรับเป็นล้านเนาะ ลืมลืม โอเค เดี๋ยวเราอัพขั้นต่อไปดีกว่า อ่า ตอนนี้อัพขั้นต่อไปก็ใช้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย ในการอัพเนาะ ค่า range จะไม่เพิ่มและ วงสูงสุดก็กว้างประมาณเท่านี้ แล้วก็ลดการโจมตีไปอีก สาม วิก็ประมาณ สอง วิตอนการโจมตี หนึ่ง ครั้งนั่นเอง อู้ โอ้โห skill อย่างสวยเลยว่ะ แล้วก็บวก damage ไปอีกสามสิบเนาะ skill สวยจริง ทุกคน โอเค <laughs> skill สวยมาก โห ทุกคน เป็นตัวสี่ดาวที่รู้สึกว่า skill สวยจริงๆเนาะ เดี๋ยวเราจะ skip ก่อน พันห้าค่ะอีกสามร้อยเนาะ ก็ถือว่าเจ้าตัวเกรโอเคอยู่นะ เฮ้ย สุดยอดอยู่ทุกคน แคปจอก่อนสวย เดี๋ยวเรารอเก็บเงินก่อนนั่นเอง เออ ไม่ได้อัพปูมามาซะด้วยสิ โอเค อัพขั้นสุดท้ายแล้วทุกคน max ก็ damage จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเนาะ ค่า range อยู่ที่ยี่สิบเอ็ด และก็การโจมตีต่อวิจะอยู่ที่สองวินั่นเอง โอเคอยู่นะ โอเค ตัวต่อไปที่เราจะมาทำการรีวิวคือเจ้าฮาคุนั่นเองจากเรื่องนารูโตะเนาะ เงินขั้นต่ำในการวางของนางก็จะอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบห้านั่นเอง เดี๋ยวเราจะไหวปะวะ เราจะวางตรงนี้ดีกว่าเนาะ แต่ว่า อืม ไม่น่าจะไหวให้มันเขียนนี้ก่อนละกัน หรือว่าเราจะวางตรงนี้ดี เราวางตรงนี้ก็ได้เนาะ สำหรับตัวฮากุเนาะ อัพขั้นต่อไปใช้เงินสี่ร้อยในการอัพเนาะ ค่า range ไม่เพิ่ม ค่าโจมตีต่อวิก็ไม่เพิ่มนั่นเอง บวก damage ไปอีกยี่สิบเนาะ เดี๋ยวเราจะขายเกรสักหนึ่งหนึ่งลาการนะ โอเค ขอทำการอัพออนเป็น เอ แอล อี อีกแล้ว โอเค เราจะอัพได้ประมาณสามขั้นเหมือนเดิมเนาะ อัพเกรดขั้นต่อไปใช้เงินเจ็ดร้อยห้าสิบในการอัพเนาะ ค่า range ไม่เพิ่ม ค่าโจมตีต่อวิก็ไม่เพิ่มนั่นเอง โอ้ อุ้ยทุกคนโอเคอยู่นะ ค่าโจมตีต่อวิก็อยู่ที่ห้าเท่าเดิมเนาะ แล้วก็บวก damage ไปยี่สิบหก damage นั่นเอง ค่า range อยู่ที่สิบเอ็ดแล้วตอนนี้ ตอนนี้ damage ที่ห้าสิบห้านั่นเอง เดี๋ยวเราอัพไปขั้นหนึ่ง โอเค อัพขั้นสุดท้ายนั่นเองนะทุกคน ขอ skip เนาะ อัพเกรดขั้นสุดท้ายใช้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย ในการอัพ ค่า range จะอยู่ที่ห้าตั้งแต่แรกเลย แล้วก็ลด skill การโจมตีเนี่ยต่อวิเนี่ยลดไปหนึ่งวินั่นเอง ก็ประมาณสี่วิต่อการโจมตีครั้งหนึ่ง แล้วก็บวก damage ไปอีกห้าสิบ ก็เดี๋ยวเราอัพไปดูนะ โอเค damage รวมๆของมันจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเนาะ ค่า เอส พี เอ อยู่ที่สี่ ค่า range อยู่ที่สิบเอ็ด โอเค เดี๋ยวเราจะมาดู skill นางสิ เมื่อกี้ก็ลืมดูเลยว่า skill นางมันจะเป็นยังไงเนาะสำหรับการอัพขั้นสองเนี่ย ไหนดูสิ เฮ้ย โอ้โห เอาเรื่องว่ะทุกคน โอ้โห สุดยอดเป็น เอ แอล อี แบบเป็นวงอย่างนี้เลยอะ สุดยอดจริงๆสำหรับเจ้าฮากุเนี่ย โอ้จะเสียงดังไปว่ะ โอ้โห เสียงกระจกแตกดังมาก อันนี้คือไม่ได้ดูเรื่องนารูโตะมันคือกระจกหรือเปล่า หรือว่าเสียงอะไรบาเรีย เสียงเสียงดังจริงว่ะทุกคน ขออนุญาตทำการเบาเสียงก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวเราต่อไปทำการวางเจ้าโกจิต้านั่นเอง แต่ว่าเงินขั้นต่ำในการวางของนางอะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย เนาะ ก็เดี๋ยวขอทำการฟาร์มตังสักครู่หนึ่งเนาะ โอเคนะทุกคนเราสามารถทำการวางนางได้แล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะลองวางดูนะ โอเค เห็นไหมทุกคนนี่ is fusion unit อันนี้คือยังวางไม่ได้นะทุกคน ซึ่งเราต้องมีตัวที่มาจากเรื่องดราก้อนบอล ไม่โกคูก็ต้องเป็นเจ้าเวจิต้านะ แต่เราจะวาง เวจิต้าก่อน ตรงนี้ก่อน โอเค โอเค วางอย่างนี้แล้วดูซิว่าเราจะวางเจ้าโกจิต้าได้ไหม ยังไม่ได้นะ แต่ว่าเราจะต้องทำการวางเจ้านี้ด้วย สำหรับเจ้าโกคูนั่นเอง เดี๋ยวลองดู โอเค เรียบร้อยเห็นปะ นี่ไงทุกคน มันฟิวชั่นกันเนาะ ขอแคปไปก่อนละกัน ดูสิ เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำการวางเจ้าโกจิต้าเนี่ย เราจะต้องมีตัว เอ่อ เวจิต้าเนาะ ร่างอะไรก็ได้ แล้วก็เจ้าโกคูร่างอะไรก็ได้เนาะ ให้เอามาฟิวชั่นกัน ซึ่งก็จะได้เจ้าโกจิต้ามาเนี่ยแหละ เออ ดูดิทุกคน skill สวยจัดเลยเนาะ ขายเลย เพราะว่า damage มันแรงมากเลยเนาะ สำหรับ damage เริ่มต้นเลเวลหนึ่งเนี่ย damage จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเนาะ ค่า range อยู่ที่หกสิบ โจมตีต่อวิก็อยู่ที่ หกจุดห้า นั่นเองนะ เออ สำหรับการอัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงิน สามพันเจ็ดร้อย ในการอัพนั่นเองนะทุกคน โอเค ซึ่งเราก็จะอัพได้แล้วเนาะ ค่า range จะเพิ่มไปอีกห้า ไม่ลดการ เอ่อ โจมตีต่อวินั่นเองเนาะ แล้วก็บวก damage ไปอีกหนึ่งร้อยสิบ damage เลยทีเดียวนะ แต่เราจะอัพไปก่อน โอ้โห ทุกคนวงอย่างกว้างอะโอเคนะทุกคน อัปเกรดขั้นต่อไปมีอยู่สามขั้นนะที่เราจะสามารถอัพได้ ก็จะใช้เงิน สี่พัน ในการอัพนั่นเองเนาะ บวกค่า range ไปอีกห้า ไม่ลดการโจมตีต่อวิเนี่ย ก็ยังอยู่ที่ หกจุดห้า เท่าเดิมเนาะ แล้วก็บวก damage ไปอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ damage เลยทีเดียว ซึ่งตอนนี้ damage อะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ ค่า range อยู่ที่ หกสิบห้า เนาะ แล้วก็ค่าโจมตีต่อวิเนี่ยอยู่ที่ หกจุดห้า เท่าเดิมนั่นเอง โอ้ แต่บอกเลยว่า มันต้องมีเจ้าบลูมาวะ ถ้าสมมติเราจะทำการวางเจ้าโกจิต้าเนาะ เพราะว่าเราจะต้องทำการวางเจ้า เอ่อ โกคู แล้วก็เวจิต้าด้วยให้มันมาฟิวชั่นกันอีกอะ ซึ่งมันต้องใช้เงินเยอะมาก แต่เจ้าโกจิต้ากับโกคูเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องอัพนะ คือวางตั้งแต่แบบเริ่มต้นเลยก็ว่าเนาะ วางแบบตั้งแต่เริ่มต้นอะ เออ แล้วก็แบบให้มันมาฟิวชั่นกันนั่นเอง ซึ่งเราจะต้องมีสองตัวนี้ก่อนเนาะ เรียบร้อยทุกคน อัพไปเลย โห วงอย่างกว้างเลยว่ะ เฮ้ย โอ้ ท่าใหม่ โหหล่อเท่ โหเท่มากเลยทุกคน สุดยอด สุดยอด ต่อไปเนาะ อัปเกรดขั้นสุดท้ายใช้เงิน ห้าพัน ในการอัพเนาะ ตอนนี้ damage อยู่ที่ สามร้อยหกสิบ ค่า range อยู่ที่ เจ็ดสิบ ค่าโจมตีต่อวิอยู่ที่ หกจุดห้า วิเนาะ แล้วก็อัปเกรดขั้นต่อไปขั้นสุดท้ายใช้ อ่า มีเพิ่มค่า range อีกสิบ ไม่ลดการโจมตีต่อวิเลยเนาะ ก็ยังอยู่ที่ หกจุดห้า ตั้งแต่เริ่มจนจบเลยนั่นเองนะ แล้วก็บวก damage ไปอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ damage แล้วมีท่า Magical Dust นั่นเองนะ โอ้ มันจะทันปะวะ ตอนนี้ wave ที่ สิบสี่ แล้วเนาะ จะทันไหมเนี่ย จะทันเห็นไหม เออ ก็น่าจะทันอยู่นะ เดี๋ยวเราขอทำการเก็บตังก่อนนะทุกคน ก็และอีกอย่างหนึ่งที่ลืมบอกไปนะ อ่า ก็เมื่อกี้เพิ่งจะไปอ่านจากใน Discord ก็เห็นทางผู้พัฒนาเขาบอกว่า เราไม่จำเป็นจะต้องแบบ เอ่อ มีเจ้าสองตัวนี้นะ ระหว่างเวจิต้ากับโกคู ซึ่งเพื่อสามารถเอาวางให้ได้นะ แล้วเรามีตัวอะไรก็เอามาฟิวชั่นได้นั่นเอง สมมุติอะ สมมุติเรามีโกคูถูกปะ แล้วเพื่อนมีเวจิต้า เราก็ให้เพื่อนวางเวจิต้า แล้วเราวางโกคู มันก็สามารถมาฟิวชั่นกันได้เว้ย เออ ง่ายง่ายอย่างนั้นแหละ เอาชิบหาย เดี๋ยวก่อน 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 อุ้ย เป็นร่าง โอ้ย สวย ทุกคน อุ้ย ทุกคน แล้วดูมุมมันดิ มุมโจมตีมัน โอ้โห เฮ้ย เกินเบอร์มาก อะไรเนี่ย เฮ้ย skill สวยมากเลยอะ อุ้ย แล้วเป็นร่างหัวท้องแล้วเนาะ ตอนนี้ damage อยู่ที่ ห้าร้อยสิบ ค่า range อยู่ที่ แปดสิบ นั่นเอง เอส พี เอ ที่ หกจุดห้า โอ้พระเจ้า สุดยอดเลยว่ะทุกคน วิ่งวับ วิ่งวับ อือหือ สุดจริงว่ะ อุ้ยทุกคน skill มันสวยจริงๆเนาะ เดี๋ยวขอทำการ capture รูปภาพก่อนละกัน โอเค ประมาณนี้นะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครนั่นเองนะ คลิปหน้าเดี๋ยวเราก็อาจจะมาทำการรีวิว เอ่อ อาจจะทำการอัพก่อนเนาะ อาจจะอัพไปถึงเลเวลแปดสิบ ถ้าอัพถึงเลเวลแปดสิบตอนไหนเดี๋ยวจะมารีวิวเนาะว่าแบบมันจะ โอ พี ขนาดไหนนะสำหรับเจ้า สาม ตัวนี้นั่นเองนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอไปแล้วนะจ๊ะ แปดโมงคือเพิ่งตื่นด้วยนะทุกคน พูดงงๆไงต้องขออภัยด้วยเนาะ ไปแหละ บ๊ายบาย